หวยใต้ดินค่ะ
เออ
หวยเถื่อนค่ะ เคยซื้อค่ะ
เออ
ก็ถูกนิดหน่อยถูกสองบาทสามบาทเขาก็จ่ายค่ะ
เออ
ไม่เคยถูกเยอะค่ะ
เออ
ที่จริงแล้วก็ต้องจ่ายเนาะเพราะว่าเขาก็ซื้อเวลาเขาไม่ถูกเขาก็เอาเงินเราไปนะคะเขาก็ต้องจ่ายบ้างอะไรบ้างเนาะให้มันเป็นสวยงามไป ดูดีไป
เออ
เพราะเป็นตำนานอยู่แล้วค่ะ
เออ
เกิดมาก็เห็นเลยค่ะ
เออ
ค่ะ เห็นว่า <laughs> ก็เกิดมาก็เคยก็ได้ยินเลยค่ะ
เออ
ค่ะ แล้วมันจะเลิกได้ไหมแบบนี้หวยอย่างนี้
อ๋อรู้จักจ้ะ
ครับ เออแล้วถ้าเขาถูกกันเนี่ยเขาจ่ายกันไหมแม่
แต่ปกติก็เห็นเขาว่าไม่เห็นเคยมีปัญหานะแถวนี้เราก็ไม่ค่อยรู้อ่ะ
เหรอเขาก็
แต่เขาก็จ่ายทุกทุกคนนั่นแหละ
เขาทำไมกล้าพูดว่าผมเลิกกันกับเมีย ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยว ผมเลิกกันแยกกันอยู่ อันนี้มันผิดนะผมมีคลิป
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเอ็ดจุดสองหนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อไปตามอีก ของเองก็มี สามสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบเอ็ด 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 สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง หนึ่ง สอง
เจ้าที่เจ้าทางของโลกสูงโลกสา เป็นนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้บันดลบันดาลนำเอาตังที่ผมถูกหวย มาส่งคืนให้ผมในตอนครับ